สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการบรรยายแล้วก็ฝึกปฏิบัติหัวข้อที่ว่าภาษาท้องถิ่นของประเทศในราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ โดยนางสาวอำไพโสภานะคะ เป็นวันที่สิบนะคะ แล้วก็มีอีกทีคือวันที่สิบสองนะคะ แต่ว่าวันที่สิบสองเนี่ยเนื่องจากว่าเราอาจจะมีงานเลี้ยงกันนะคะ อาจจะต้องเลื่อนไปนะคะ วันที่สิบเจ็ดกับวันที่สิบเก้านะคะ แล้วก็ยังมีภาษาท้องถิ่นของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ โดยนางสาวสุนันทาภูรีปรีชาเลิศนะคะ เป็นนิตินิติกรนะคะ พี่ผิงนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ แล้วก็มีโครงการการทำงานเชิงรุกแล้วก็การทำงานเป็นทีมนะคะ ประตูสู่ความสำเร็จอย่างเต็มศักยภาพนะคะ โดยท่านสุริยันโผวิไลนะคะ เอ่อกำหนดการในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ก็พอคร่าวๆแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นการศึกษาดูงานด้านเทคโนโลยีหรือการพัฒนาองค์กรนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็เป็นภาษาท้องถิ่นของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ แต่ตอนนี้วิทยากรเนื่องจากถึงกำหนดคลอดนะคะ ก็เลย <laughs> ก็เลยหยุดไว้ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นภาษาท้องถิ่นก็คือภาษาเขมรนะคะ หรือว่ากัมพูชานะคะ เพื่อลดความตึงเครียดของของวิทยากรนะคะ เดี๋ยวพิธีกรจะ <laughs> พูดเอง จะจะจะลดความตึงเครียดของวิทยากรนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็เลยมารู้จักประเทศกัมพูชากันสักเล็กน้อยนะคะ ประเทศกัมพูชานะคะก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับประเทศไทยนี้เอง มีพรมแดนที่ติดกับประเทศไทยนะคะ กัมพูชาเนี่ยชื่อเรียนภาษาเขมรเลยนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอำไพโสภาค่ะ วันนี้จะมาบรรยายเป็นวิทยากรบรรยายภายใต้โครงการประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากรในสำนักประธานศาลฎีกานะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันจะมาบรรยายภาษาท้องถิ่นของประเทศกัมพูชาหรือภาษาเขมรนะคะวันนี้เวลาอาจจะไม่เยอะค่ะ ก็หน้าอันดับต่อไปดูหน้าหน้าสี่เลยค่ะ เป็นพยัญชนะของภาษาเขมรนะคะ
แล้วเนี่ย
ขอสะกดอย่างนี้
อันนี้ฮันนีมูนแล้วนะ
อาจารย์เสริมใช่ไหม ใช่ จะเป็นภาษาควบอะค่ะ เวลาพูด จะเป็นควบกล้ำอะ
โอ้
ขอ แปลว่าเยอะค่ะ หรือมากอะค่ะ เลียเซินเฮ้ย แปลว่าลาก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ขยมค่ะ ขยมค่ะ ขยม แปลว่าผมหรือดิฉันนะคะ แล้วก็คำว่าเนียง เนียง ขยม แปลว่าดิฉัน ฉัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าแทนตัวเราอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการถามชื่อนะคะ ว่าชื่ออะไร โล โลชโมเอ้ย แปลว่าคุณชื่ออะไรอะค่ะ โลชโม โลชโมโอ้ย แล้วเราก็ตอบว่า ขยมชโมอัมภัย ก็คือหมายถึงว่าเรา ขยมแปลว่าดิฉัน ชโมก็คือชื่อค่ะ ก็คือดิฉันชื่ออัมภัยค่ะ